And action.
วันนี้นะคะเราก็ถ่าย มิวสิกวิดีโอนะคะของ New Swordsman นะคะ เซตก็แบบอลังการมากเลยนะคะ วันนี้ก็คือใหญ่มาก แล้วก็ ความรู้สึกก็เหมือนกับแบบ flashback ตอนที่ ไปทำงานที่จีนนะคะ วันนี้ก็ฉากหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวละครเรื่องนี้ก็คือตงฟางปูป้าย ค่อนข้างมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราเคยดูมาพล็อตเรื่องเนี่ย มันจริงมากแล้วมันก็ทำให้ความรู้สึกข้างในของเราให้ออกมาได้ตามแต่ละฉาก เท่าที่ทุกคนเห็นว่าจะเป็นสีแดง แล้วถ้ามันไม่มั่นใจว่าในกล้องกับสายตาคนเราจริง ๆ ที่มองเนี่ยมันเป็นยังไงสำหรับบอยเนี่ยใหญ่มากต้องทำ acting ในการต่อสู้ด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ชื่นชอบอยู่แล้วด้วย โอ้ยหนุก ขอบคุณค่ะ สนุกมากแล้วก็ทีมงานเป็นกันเองแล้วก็ ทุกๆอย่างที่ทำเทคนิคทีม art ก็คือเก่งมากๆนะคะ แล้วก็ฝากเกมเรื่องนี้เลยนะคะบางคนอาจจะแบบชอบศิลปะการต่อสู้และชอบดูหนังกำลังภายในเหมือนที่พลอยชอบ บางทีเวลาเราไปเล่นในเกมเนี่ยมันก็รู้สึกแบบทดแทนได้เยอะมากเลยทุกวันนี้ปอยก็ยอมรับว่าปอยติดเกมคนหนึ่งเลย ก็ขอฝากนะคะเกม The New Swordsman ด้วยนะคะสนุกแน่นอน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย